อืม
กูจะตีกูจะทำอะไรก็เรื่อง
ไปใหญ่รอบใหญ่เกินแล้วกัน
<laughs>
รอบใหญ่นะเนี่ย
ไม่หรอก
เดี๋ยวดูดิ
ไม่ใหญ่หรอก
เดี๋ยวดูดิ
ไม่ใหญ
เดี๋ยวดูดิ
่
เดี๋ยวดูดิ
ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่
เดี๋ยวดูดิ ผมเดาทิศทางมันได้แล้วมันไปอย่างนี้
ไม่ใหญ่หรอก แค่นี้เองโถ
ระวังลากกันลงเสานะพี่นกผมไม่ใช่ลากนกพี่กัน
<laughs> ปล่อยมันเลยเซนปล่อยมันเซน ปล่อยมันปล่อยมัน
ลองดู
ต้องลองเราได้รู้ ปล่อยมันปล่อยมัน
อันนี้ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้บินนานขนาดนี้
<laughs> โอ้แล้วดูมันล่อนดูมันเล่นดูมันล่อน
นกใหญ่เหรอ
มันทิ้งตัว
กัดฟันอีกหน่อย อีกนิดนึงเดี๋ยวค่อยเป่า
แอลมอน
มาเช้า
ไล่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 เลย
บอกเขาบอกเขาบอกเขาไล่ได้บอกเขาไล่ได้
พี่ไล่เลยครับ
นะเดี๋ยวแป๊บนึง
โดนไล่มาแล้วงานรอบหนึ่ง
เอาไงแป๊ดแป๊ดเอาไงลูกเอาไงเออเอาไง <laughs> มัวซั่วนะแป๊ดนะ